ธรรมบทภาคที่ 7 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องภิกษุผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าภัททิยะ นักศึกษาเปิดหนังสือเป็นหน้า 99 เริ่มตั้งแต่ภัททิยภิกขุวัตถุเป็นต้นไป ภัททิยภิกขุวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าภัททิยะมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดา ภัททิยังนิสายะ ชาติยาวเน วิหรันโต เมื่อทรงอาศัยซึ่งเมืองชื่อว่าภัททิยะประทับอยู่ในชาติยาวัน อารพัทรงปารภภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายภัททิเย ผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าภัททิยะกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า ยังหีกิจจังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าเตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อุยุตตาเป็นผู้ขวนขวายแล้ว ปาตุกะมนเน ในอันตกแต่งซึ่งเขียงเท้าอเหสุงได้เป็นแล้ว ธรรมสังคหากาจริโยอันว่าพระธรรมสังคหากาจารย์อาหะกล่าวแล้วยถาอย่างไร ธรรมสังคหากาจริโยอันว่าพระธรรมสังคหากาจารย์อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่าปนะก็สมเยนะโดยสมัยเตนะโขนั้นแล ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายภัททิยาผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าภัททิยะ อนุยุตตาเป็นผู้ตามประกอบแล้ว ปาทุกามรณานุโยคัง ตามประกอบในอันตกแต่งซึ่งเขียงเท้า อเนกาวิหิตังอันมีอย่างไม่ใช่หนึ่ง หุตวาเป็นวิหารันติย่อมอยู่สยังกรนติปีย่อมกระทำเองบ้างปลังปุคลังกาเรนติปีย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้างตินะปาทุกังซึ่งเขียงเท้าอนุยุการแห่งหญ้าสยังกรนติปีย่อมกระทำเองบ้างปลังปุคลังกาเรนติปีย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้าง มวลชาปาทุกังซึ่งเขียงเท้าอันเป็นวิการแห่งหญ้าป้อง สยังกโรติปี ย่อมกระทำเองบ้างปะรังปุคลังกเรนติปีย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้างปปชาปาทุกังซึ่งเขียงเท้าอันเป็นวิการแห่งหญ้ามุงกระต่ายสยังกโรติปีย่อมกระทำเองบ้างปะรังปุคลังกเรนติปี ย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้าง หินตาละปาทุกังซึ่งเขียงเท้าอันเป็นวิการแห่งต้นเป้ง สยังกโรนติปี ย่อมกระทำเองบ้างปรังปุคลังกเรนติปีย่อมยังบุคคลอื่นให้กระทำบ้าง กัมปลปาทุกังซึ่งเขียงเท้าอันเป็นวิการแห่งผ้ากำพล รินจันติย่อมละทิ้งอุเทสังซึ่งอุเทศปริปุจฉังซึ่งปริปุจฉาอธิศีลังซึ่งอธิศีล อธิจิตตังซึ่งอธิจิตอธิปัญญังซึ่งอธิปัญญาอิติดังนี้ ตรงพระธรรมสังฆาจารย์กล่าวแล้วอย่างนี้นะครับออกตรงนี้นะครับอิติตรงนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายตรงนี้เป็นภิกขุนะครับสระอูนี้คือพิมพ์ผิดนะครับเป็นสระอูนะครับ อุชายิตวายกโทษแล้วตถากรณภาวังซึ่งความเป็นคืออันกระทำเหมือนอย่างนั้นแต่สังภิกขุนางแห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอโรเจสุง กราบทูลแล้วสถุแก่พระศาสดา สถานว่าพระศาสดาครหิตวาทรงติเตียนแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเตเหล่านั้น วัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายอาคันตวามาแล้วกิจเจนะด้วยกิจอันเยนะอื่น อุยุตตาเป็นผู้ขวนขวายแล้วกิจเจในกิจอายสมิงเอวะอื่นนั่นเทียวอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า หิก็กิจจังอันว่ากิจอัตโดของตนอย่างใด ตังกิจจังอันว่ากิจอันนั้นอิเมหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านี้อปวิทังละทิ้งแล้วปณะแต่ว่า กัมมังอันว่าการงานอกิจจังมิใช่กิจเยหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่าใด กะยีระติ ย่อมกระทำ อาสวะอันว่าอาสวะทั้งหลายวัฏันติย่อมเจริญเตสังภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อุณาลานังผู้มีมานะเพียงดังไม้อ้ออันยกขึ้นแล้ว ปมัตตานังผู้ประมาทแล้วจะส่วนว่า สติอันว่าสติกายคตาอันไปแล้วในกายนิจจังเนืองนิด เยสังภิกขุนังอันภิกษุทั้งหลายเหล่าใดตรงนี้หากจะถีเป็นตติยานะครับ สุสมารัฐาปาลบพร้อมด้วยดีแล้ว แต่ภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น กิจเจสาตจาการิโน ผู้มีอันกระทำเนืองๆในกิจเป็นปกติณเสวันติย่อมไม่เกี่ยวข้องกัมมังซึ่งการงานอกิจจังมิใช่กิจ อาสวาอันว่าอาสวะทั้งหลายเตสังภิกขุนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสตานังผู้ระลึกได้ สัมปชานานังผู้รู้ทั่วโดยชอบ คัจฉันติย่อมถึงอัตถังซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้อิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า หิก็กัมมังอันว่าการงานเอวังอาทิอันเป็นต้นอย่างนี้ อิติคือ อปริมาณศีลขันธโคปนังอันว่าอันคุ้มครองซึ่งกองแห่งศีลอันไม่มีปริมาณ อรัญญวาโสอันว่าอันอยู่ในป่า ทุตังคะปริหารนังอันว่าอันรักษาซึ่งธุดงค์ ภาวนารามตาอันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้มีภาวนาเป็นที่มายินดี กิจจังนามะชื่อว่ากิจภิกขุโนของภิกษุโหติย่อมเป็นปาทายะจำเดิมปปชิตาการโต แต่การแห่งตนบวชแล้ว ปณะแต่ว่ากิจจังอันว่ากิจอัตโนของตนอย่างใด ตังกิจจังอันว่ากิจอันนั้น อิเมหิภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายเหล่านี้อปวิทังละทิ้งแล้วอปวิทังคือว่าชติตังชติตังทอดทิ้งแล้วอิติดังนี้ ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปททวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่ายังหีกิจจังอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่าปณะส่วนว่า ชาตามนังอันว่าอันตกแต่งซึ่งร่ม อุปาหนะมนังอันว่าอันตกแต่งซึ่งรองเท้า ปาทุกะปาตาทาลกะ ธรรมกรกะกายพันธนะอังสะพันธนะมันดนัง อันว่าอันตกแต่งซึ่งเขียงเท้าและบาทและโอน้ำและธรรมกรก และประคตเอวและผ้าอังสะ อากิจจังนามะชื่อว่ากรรมมิใช่กิจภิกขุโนของภิกษุ โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปรัสสะแห่งบทว่าอกิจจังอิติดังนี้เป็นต้น อโถอันว่าอธิบายว่า ตังอกิจจังกัมมังอันว่าการงานมิใช่กิจนั้น เยหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่าใดกยิรติย่อมกระทำ อาสวานว่าอาสวะทั้งหลายจตารโรปิแม้สี วัฏันติย่อมเจริญเตสังภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อุณาลานังชื่อว่าผู้มีมานะเพียงดังไม้อ้ออันยกขึ้นแล้ว มานะนะลังอุคิวิตวาจรเนนะเพราะอันประพฤติยกขึ้นซึ่งมานะเพียงดังไม้อ้อปมัตตานังชั่วผู้ประมาทแล้วสติโวสักเคนะเพราะอันสละลงซึ่งสติ อิติดังนี้ อาโถอันว่าอัดว่า สุปคหิตา ประคองด้วยดีแล้วอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าสุสมารธาอิติดังนี้ กายานุปัสสนาภาวนา อันว่าอันยังปัญญาเป็นเครื่องตามเห็นซึ่งกายให้เจริญ กายคตาสติอิติชื่อว่ากายคตาสติ อโถอันว่าอัดว่าเตภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นนเสวันติย่อมไม่เกี่ยวข้องนเสวันติคือว่านกโรนติย่อมไม่กระทำกัมมังซึ่งการงาน ชัตตามันดนาธิกังมีอันตกแต่งซึ่งร่มเป็นต้นเอตังนั่นอกิจจัง อันชื่อว่าไม่ใช่กิจ อิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าอกิจจังอิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่า กัมเมในการงานกตเพอันอันตนพึงกระทำกตเพคือว่ากรณีเยกรณีเย อันอันตนควรกระทำอปริมาณศีลขันธะโคปนาธิเก มีอันคุ้มครองซึ่งกองแห่งศีลอันไม่มีปริมาณเป็นต้น ปัทยะจำเดิมปปชิตการโตแต่การแห่งตนบวชแล้วอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่ากิจเจ อิติดังนี้ อโถอันว่าอันว่าสตตังการิโน ผู้กระทำเนืองๆเป็นปกติสัสตังการิโนคือว่า อธิตการิโนอธิตการิโน ผู้มีอันกระทำไม่หยุดแล้วเป็นปกติอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าสัตจการิโน อิติดังนี้อโถอันว่าอธิบายว่า อาสวะอันว่าอาสวะทั้งหลายจตาโรปีแม้สีเตสังภิกขุนังของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสตานังชื่อว่าผู้มีสติ สติยาอวิปวาเสนะ เพราะอันไม่อยู่ปราศจากสติ สัมปชานานังชื่อว่าผู้รู้ทั่วโดยชอบ สัมปชัญเยหิเพราะสัมปชัญญะทั้งหลายจตุหิสีอิติคือ สาตกะสัมปชัญญัง อันว่าสาตกะสัมปชัญญะ สัปปายสัมปชัญญัง อันว่าสัปปายสัมปชัญญะ โคจรสัมปชัญญัง อันว่าโคจรสัมปชัญญะ อสัมโมหะสัมปชัญญัง อันว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ คัจฉันติย่อมถึง อัฏฐังซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้ อัฏฐังคัจฉันติคือว่า ปริขยังอภาวังคัจฉันติ คัจฉันติย่อมถึง ปริขยังซึ่งความสิ้นไปรอบ ปริขยังคือว่าอภาวังอภาวัง ซึ่งความไม่มี อิติดังนี้ เทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุลงแห่งเทศนาภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเตเหล่านั้น ปฏิทหิงสุตั้งอยู่เฉพาะแล้วอรหเตในพระอรหันต์ เทศนาอันว่าพระเทศนาสติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ อโหสิได้มีแล้ว ชนานางแก่ชนทั้งหลาย สัมปตานางปี แม้พูดถึงพร้อมแล้ว อิติดังนี้แล ภัททิยภิกฺขุวตฺถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าภัททิยะ นิธิตังจบแล้ว